ก่อนเป็นคิดนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์ที่สำคัญก็คือกดซุปเปอร์แต่งให้แน่เด้อทุกคน สบายดีพี่นะ้องตอนนี้เก็มางซื้อของกินเนาะสิไนะปดินี่สิไปหาอยู่สิไปหาบอลลอนอยู่หน้าพี่น้องมียังนงกินเนาะอย่าเกรงนทำกันมียังนงกินมานหนิฮอ้ของกินซุปนาะเพียงเนาะอ่านอยู่ที่มุมทางไก่ลับสีตบเปื่อยสวดไก่ สดตัเท่าไรเป็นสุดรบะมาเฟียมาบมีเทาหกสีโอเป็นสุดนะื่องตบมีกวารื่องตบตบสามสิบียสามสิบเอาเพอมี่บเฟอช่วเท่าไหร่าเอาเสถ่งมี่น้ปุ้งเนี่ยงานได้หเออสท่งองถุงนะเอาซองถ้ววนะสบายดีพี่นนอะตอนนี้สามาถึงกินนะ อยู่ห่านค่ะทีมทางนี่นะพี่น้องที่บ้านน้องดูกินไปดินอยู่ที่หน้าวอลรอนพี่น้องเปินถากินข่าวอยู่เนาะปลาตะกอนกับเซ็ตเสริมมาให้เปินถากินข่าวเด้อว่าโมหูว่าเพิ่นโมหูหรอกว่าปลาสะกอนก็เอายังไปสู่เป็นกินเนาะเดี่น้เป็นนิรุมพี่น้องทางน่งหน้าเป็นกยขึ้นไปนี่จุฬาน้องดูเนาะเพิ่นมาเผาไก่เป็นมึงขึ้นกับโจนเข่ารักไก่เพิ่นในกล่องเมืองในกล่องเพิ่น ดากะดาก็ต้องไปตีสี่ตัวมนปีเาะนี่ครบสุดพี่น้องเลยตดินตมีนะเป็นจออกวนนึ่งมมีเนาะมีหมีแกงมีอ่อมมีออมีเวัเนาะแมนกเ็นอง้อข้าวเหนียวกับี่ีก่าไม่ครบสุดนะพี่น้อง อาหารยิมท้างลุงไปนี่กันบ้านมาซะคนมีลงไปนี่บ้านมาสะคนขึ้นไปนีก่ก็ขึ้นมาปักเี่ด้วยเนาะเนี่เาเท้าเฟือนี่นนนนบ้านไหนเนั่ยชิมชิมมาเฟียครับตบหน้าเพื่อเฟืองงวดตอบอะบังเอาสุดทงสองทงเรียบเลยพี่น้อง นี่น้อยขแซมเนาะมีเครื่องปรุงเพิแบบ่มเดบดมีครบสุดแม่นี่นนคือกับแกมะมาเนาะพริกลอมารอนเพื่อนถ่ายรูปเพื่อนพี่เนาะอาจจะไปซื้อสูบินกินเนาะ สมิตวาสีอันนั้นเอาปลาไปใส่ม้อบ้านนี่สูตรตตมสูตรันกินปีงสูตรมันกินมันก็ไล่พี่น้องบ้านหกนะสิพันเนาะตวหนึ่งสามสิพันประมาณอยู่50บาทตัวนึ่ง อีพันยังโอบปันหมายเงินว่าฟอทำมันได้นเนี่ยปรีงามนะ,ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวรอถ่ายประมาณยูทิชนาทีพี่น้องเราไนเร็ยข้าวเรียบเนาะเพราะว่าเพป็นกลางหมอน้ำซุปเรียบร้อยแล้วนี่ตอนนี้ก็เรียบลอยเนาะ,ะมันยอะมากพีก่ให่มาขอตีหนีได้ป่ะเนี่ยนี่ักแขง แนียหนาเนี่ต้อนคนนี้แมนเนี่ยหนาเนียก้อนต้อนตัวคือว่าขาดเนาะหอมดีป่ะมาสัก,กคนก,กับเมื่อกีเมื่อกี้นักเตะเห็นแต่ขี่โดดกายคนเต็มอยู่ยหนามเพลียหนามยังมาซื้อเมืองมาเนี่ยหากของกินซุกก้องกินซุปนี่มาซื้อตลอดได้เป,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 ปล่าบอกประตูเป็นยังนี่แบบไปกินกับเต่ามหงู่เพื่อนเนี่ยมหงุดิฟก็มาซื้อเลยใครเห็นไหนมหงุ่มไล่เพื่อนอือ พุงกับนี่เดี๋ยวมาเก็บนี่พ้นหัวอันน,อนี้แหงเราผมน่าหยางเนาะปวดหนาบตะจบแป๊บ,บสีมีเวทนะเดี๋ยวผ่านขาน,นี่น้อยพอดีหนาหากักหนาหักวีเนาะเราสะกุลก็มากได้เปิดฐานเนี่ยนี่มาลอนฐาแล้วป่านนี้เห็นเซตกัามาหนึ่งน่าทาอีกก่อนทาเชนเพอร์ซุก นี่ตอนนี้ก็เดือบลอยเลพี่น้องพวกซีพันใช่อะไรวันี้เงิอนนี่ขนาว่าอะไรจะเปลี่ยนใหม่ใหมาเอามาเปลี่ยนเปลี่ยนเพราะรอเสียเงืนขาดมาหาเลยเพราะว่าเขาทอดไหนข้าวมันกินนี่เรือบ้อยนะพี่โอ้ฮอเป็นหอม, 60, ม์่ะก<อ> <บา S 2> ันกีบพี่น,น,น้องประมาดยว่ะชอตมะฮอร์ช็อตเกี๊ยวนแซ่บเนาะ เรียบร้อยแนละ้วหอมเป็นหอมไปแล้วจะไปฟอกันผู้เนี่ยทางลงเมื่อผู้เนี่ยได้มาตอนกินเนาะแต่ว่าสกุลข้อโตครับรถก็กายิ้มท่าเงี้ยน,น,นะตอนนี้ก็หลังจากา่าเฟ้อเฟ้อเรียบร้อยเนาะโอ้พระแพงทางใหม่หอโอ้ ต,ตื่นห่างเอ,อ้เหยียบกันมาได้เลยพี่นองเลยตกใจวัดนะขับไปเท่ามาหน่อยๆเอยเมาเจะโยนเนี่ย ใครเป็นตัวหวยอ่ะใครถังอัพนี่ตอนนี้ก็วาหอดหน้าเป็นนล้วเสียงเนาะผนบุญหูแล้วบาบาสกุลสื่ออไม่เป็นกินเนาะเย้าบวบาสกุลตีถามเป็นบาตีถามเป็นบาเขาว่าคอยสีเอาหางยังไม่ตัวกินเลยทำมาเจาะไก่กันเนาะขึ้นเห็นเพื่อนล่วงมา ขนาดเขาขาวเอาไก,ก่ขนะึ้นเนาะอีเสล่งขนาดอโอเพื่อนอ่อมขากดีนะอ้อมตะลองตะล่างเึอ้อนนี่ได้ขาวเพื่นอนพี่เนาะสำมกันเขาขาวหน้าหวานนะอืมนี่ว่าไก่อุดมสมบูรณ์นี่นะพี่น้่องเพราะว่าว่าทุกคนก็มากเด้แบบนี้ว่า ขี่รถมันหอดหน้าเวลานนะ่ะขี่รถขี่รถจักรหรือว่ารถใหญ่รถไทยหอดหน้ารถคักเลยนาเนี่ยนี่ก้อนไม้แบบว่าขี่รถหอดหน้ารถแต่กัน้นามปืนไผ่สะดวกสบายนะซ้ำเดี่ยงกบเนาะเฮยเนาะซ้ำเดี่ยงกบเนาะมาเสียอู้ปลาคือนได้เถอะอ๋อเห้อ Bà, bà hơi tôi nhảy này hơi oh. đi oh. Thôi để bị người đấy này thôi. Nạm cái lấy đợi của nạm Nạm xong nạm một bò, có bỏ, tên nạm bò khắp nó thèm Cái khảo cứ đưa ăn thôi เงออืองอ่ะปลามรืซื้อเยังมากินใชไหมเว้ยปรเท็นย้ยงะ่ะเอาปลาที่ว่ามาันปีงกินไปขุ่นใกล่กลัน <laughs> เลยเนื้อเขาหลักวันนี้เคยคืนนหนก็ขาวมายังคืนนหนตู้ห้องสิเขาพอคืนไหเฮ้ยแต,ต่เรองเหตตู้ห้องเับ มุ่งหน่อยนะอือมุ่งหน่อยไปดีโอ้โดนเนาะชิลิไทยคิดเหมือนกันนะมาอยู่ตะไห้ตะนาอยู่หาอยู่ไปหาอยู่เขื่นกับบ่เห็นโอ้มันเย็นดีนะมันนี่ก็ขื่อยู่ื่นเนี่ยออกมาอยู่ไหนงามนี่นะปลานี่ประมาณอยู่ออกพ้อนซาเดี๋ยวน่อยเนาะเกี่ยวขขาวเกี่ยวหนามหมดเลยนะชิลิกินเนาะพ่นข่าวเนาะพอดีงามเนาะงามก็ได้ดูดดูดเลยดีนะ อย่าก็เคียวอีกนะอย่าบ้างแพนมาเห็ดคอ,อกมูมาเห็ดคอ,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 อกันเลยมาเห็ดคอกไก่มาเห็ดโอ้คากเนาะเ <c oughs> ขาสิมาลักกันไรน,นี่แหละเหรอเน,นี่ยไก่ฮะยิ้วขาว,วเว้ยโอ้ก่างเวยถั่งค้นดี Vận động người đã. Nhà, bang cùng vận động cho bác có chuông nhắm mày giữ gìn thôi, huh? Tôi thôi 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 rồi thôi thôi เราล่องกันเรื่องลองเราเรื่องาอยมยังม่กินนี่นขาดไปคือปลเรียงเป็ดไข่เป็ดยังเลยอ่าเดี่ยงทเนี่ยทมเป็ดกระเดียงอยู่บ้านนะนี่นะเอานี้ไปอืมกินเนาะดำเพื่อเฟอคือจากเฟือเจี๊ปากนี่นะือสดันอน พกินนเะฟือขาดเน่าคนได้ไรเือแสบได้หนิจูใจก,ก็เฟือแสบเหมือันมาเฮะหั่นขมงมากมามถั่วเากันมะากนะถั่กับหนามกับขาเต้เป็นอยากกินขา้าวคล้ายๆเว้ยยกพกถดถวไเลดโอ้ย้ย้ยนโอ้มานี่เฮ้อ xe Thuở nhảy nhảy u phô đi phiền nó bà xì yên nó nhắn nó phát nó cực Phôn tố phôn nhắn không chỉ hạn đang năng phải năng phử nó thì không kìm xâm lệch đủ mà đây nó Thì ta có nó vẫn đợi và đến mà đỉnh nó phần hướng nó Thở điểm mà mà ล้างนที่ถั่วไงคือเออถั่วตัวนี้มันเปลือยนท่างมาเป็นยังไงเขยจะขาเนียเขไป่างยุบปกงอกงางใส่ที่ฮโอ้ยขวามันไกินนะกินยู่ปักงอกใช่นับอกนี่มันจะกินมัวมันะหาเงอนงอก็ม่ืนนะเพืงัว โอ้ไก่บรอเกลเสียบขึ้มาเกลเลเพิ่นมาเพิ่งมาปรุงกับไรเสียบอยู่แล้วเพิ่มาจะาของเพิ่นจะคายนะยหาสารียิงกถือพลัดนะแต่ปุุงเรียบร้อยลวนี่เดี๋ยวเสียอยู่ยง้มีปามีนปลานุปูเนาะเอาไว้ไง ไม่ต้องไปกอยู่นหนเถอะสว่ะทุกอนตัวคองนันเองก็ถ่วเลย่ทำซุปมันก็หอมดีเลย น้ำตาไม่ไงน้ำตานย่างนี้นะั่งจับด้วยเลยอย่างนี้ขาวเนี่ขาวเลยคืออนี้ก็ามาได้คนนนหนราเห็นจะรลูเสียบนะหนาสองคนม้าสองคนไม่เห็นหนา้าใส่นะกำลางนะถ้าใส่ออมาโคบแน่ Hoa, khẩn tham bạn tham bát khẩn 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 bát không bát khẩn những gì bát khẩn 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 bát cả bát khẩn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 

đi mẹ gái gì Mất sư có sư tôm có đi chứ có đi, chứ nước <Nhạc> mắm, chứ có ai chứ có coi chứ tôm này chọc chọc chọc, chứ có ai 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 chưa bây giờ được có một cho nó ăn anh đi chưa gì đi anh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  đi Chào mừng các bạn đến với kênh youtube của ăn lại các những lại lượng như làm Tam phân Có kiên như thế nào Tức bên nhăng nó khảo bà thì làm Cuối với cứ mà đường rồi nó เื่เามาอมันนะขาส่วนใหญ่มุดูใจกับเดื่องทังมาสิให้เดือนเข้มขามไปงอนสุอได้แล้วกัน,นในนนส่ผีกกัน แสบนี้เนาะไม่อ่วลงล่งกับไก่ขึ้นมาเตะมาตอด tập không hả một cái kia nó kia kia mô à đại bố mình

น้ำแย่งกันก็มาเอาขาวเลยตักเอของขขาเองเขา่านเลยชาวตุนจงบอลเขา Rồi bây giờ này Ngại giận bọn nó. Su. Ừ. Nè nó đó. Giờ tụi Thầm Ít đang kín phở, kín nhau nhỉ Hướng hướng bài gà Hướng hướng cả gà Thuộng luông gà, nhả kín kháu kín Đó, khó kín còn nhỉ thầm Gà gà buồn, đáy đáy Này, bà nó ra đây Này, tụi con, tụi nó đi kín Kháu đẹp loại nó phở đẹp ปลาสกุลเฉลยขอจบคลิปเพียงสนีทเด้อพี่น้องฝากทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะกดซับสไครป์ปลาสกุลเนาะพี่น้องเพื่อการนังใจลปลาสกุลเห็ดคลิปต่อไปเนาะที่สำคัญสำคัญลักการข่ามโฆษณาเนาะพี่น้องพอกันอีพี่หนาเด้อขอบคุณขอบใจพี่เข้าเบิองเนาะที่ใคอยากซับพอร์ตปลาสกุลก็กดซูเปอร์แตงมาเลยพี่น้องให้เงินเดือนมันถึงหน่อยเดือนหน้าเดือนนี้เนาะตดือนนี้กำลังไล่หาหาสิบปลายหกสิบปลายประมาณนี้นะพี่น้องโทรหาบริษัทเลยการเงินเดือนมันบ่เทิงหน่อยมันก็บ่อกก็พี่น้อง กันบอออกเรือนนี่เป็นเดือนที่สองอนนออแล้วนะผมมุ่ขงขบใจเลทติเข้าวเบืองนอกขอกันที่พี่หนาเลยวาย